สวัสดีครับพี่น้อง ชุมชนคนเลี้ยงหมูครับอยู่กับช่องบันทึกเรื่องของหมูกับฟาร์มนาย Boy and Newton ครับมื้อนี้ครับจะมาถ่ายทอดเฮ็ดคลิป เล่าเรื่องเล่าให้พี่ให้น้องได้รับชมรับฟังกันครับมื้อนี้ครับจะมาทำการ สาธิต การผสมเทียมให้เบิ่งครับ นะครับ แล้วก็จะมาบอกว่า หลังจากที่เฮาผสมไปแล้วนะครับเฮาจะรู้ได้อย่างไรว่าสุกรของเฮานะครับ ผสมติดหรือว่าติดนะครับก่อนอื่นครับพี่น้องมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนครับ อันนี้คืออุปกรณ์การผสมเทียมนะครับ เป็นอุปกรณ์จำลองนะครับเขาเรียกว่าเดือยโฟมนะครับเดือยโฟมนะครับเดือยโฟมก็มีอยู่2ไส้นะครับพี่น้องครับมีไส้สำหรับหมูแม่สาวนะครับคือหมูขึ้นไม้นะครับหมูไม้นะครับแล้วก็สำหรับหมูนั่งนะครับก็จะหัวใหญ่ขึ้นจักหน่อยนะครับก็คือหมูที่ผ่านการมีลูกมาแล้วนะครับมื้อนี้ครับ จะทำการผสมเทียมหมูสาวตัวนี้ให้เบิ้งครับพี่น้องหมูว่านผสมไปแล้วรอบนึงตอนเช้านะครับแต่ว่าเอาเว้นไว้นะครับกับมาผสมมือนี้อีกรอบนึงครับพาพี่พาน้องไปเบิ้งเลยครับผม ก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะทำการผสมเทียมนะครับเราก็ต้องนะครับ เขาเรียกว่าทำความสะอาดก่อนนะครับ ทำความสะอาดเล็กน้อยนะครับ ทำความสะอาดบริเวณอวัยวะเพศของเขานะครับคุณนะครับ ขัดขนาดนะครับพี่น้อง เนาะ เขาจะรู้ได้ไงครับว่าหมูสุกรของเขาที่เลี้ยงอยู่นะครับ เป็นสัดนะครับ การของสุกรเป็นสัดนะครับ ก็คือ จะมีอาการกระวนกระวายนะครับ พี่น้องอวัยวะเพศจะแดงบวมสีชมพูนะครับ เวลาเขากดหลังสิครับนี่ครับเขาจะนิ่งครับ นี่คืออาการของสุกรติดสัดเต็มที่แล้วนะครับเขาจะนิ่งไว้ครับ จากอาการที่ห้องโอกโอกเอกเอกย่างอ้อมคอกนะครับ เจอกดสะโพกเข้าไปสิยู่คิงนิ่งครับพี่น้องนะครับยู่คิงนิ่งเบิ้งนะครับคุณนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ เช็คสัดหรือว่านะครับ กระตุ้นให้สุกร เขาเอ่ยยังไงครับมีประสิทธิภาพหลายขึ้นในการผสมเทียมนะครับ ตั้งตรงๆเนี่ย นะครับ พี่น้อง
ตรงตรง
เดี๋ยวผมจะ กดลังให้เขานิ่งๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะเอานะครับนี่ครับเดือยโฟมนี่สอดเข้าไปในอวัยวะเพศของเขานะครับ เอาหมูนิ่งแล้วครับพี่น้อง หลังก่อนอื่นก็ต้องฉีกถุงพลาสติกออกก่อนนะครับ นี่คือเดือยโฟมนะครับ วิธีการจับนะครับให้จับอยู่ถุงพลาสติกข้างนอกครับอย่าไปจับหลอดตรงนี้นะครับพี่น้อง วิธีการสอดนะครับนี่คือหมูนิ่งเต็มที่แล้วครับนี่ครับหมูติดสัดนิ่งเต็มที่แล้วครับนี่ นะครับ วิธีการสอดนะครับสอดนี่ครับเอาใส่อวัยวะเพศแล้วก็เฉียง45องศาลักษณะสีตามลำตัวนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ นะครับ สอดเข้าไปค่อยๆดันนะครับ อย่าดันแห้งนะครับ แต่ธรรมดาครับก็ เนาะมันก็เจ็บจังน้อยแหละครับ หมูสาวครับหมูสาวนะครับ หลังจากเฉียงแล้วครับมันก็ติดไปตามท่อเขาเลยครับพี่น้องก็ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ พอดันเข้าไปแล้วนะครับเข้าพยายามหมุนเดือยของเขานะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนแล้วก็ดันเข้าไปน้ำเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง นะครับ พอมันตันหรือว่าตึงมือก็หยุดดันนะครับ พี่น้อง นะครับ อันนี้เรียกว่าน้ำเชื่อนะครับ หลอดน้ำเชื่อนะครับหลอดน้ำเชื่อที่เขาซื้อมานะครับ หลอดน้ำเชื่อ นะครับ บ่มั่นใจนะครับ บ่มั่นใจเขาก็ถอดออกมาก็ได้นะครับ พี่น้อง <laughs> ถอดออกมาไหมเอาเขาไม่ก็ได้ครับเอาเขาออกก็ได้ครับบ่ยากหรอกครับเขาก็ คันผู้ใดว่าท่านสันทัดก็หัดนะครับนี่ครับ ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ พี่น้อง หมูแม่ไม้มดลูกอาจจะอยู่ตื่นเล็กน้อยนะครับ นะครับ เอามั่นใจว่าเขาบ่ผิด บ่ลงเลยก็นี่ครับ หักปลายน้อยครับ จับนี่ขึ้นครับชั่นขึ้นแล้วก็ซุบปลายเข้าไปนะครับ พี่น้องนี่ครับ ซุบเข้าไปครับ นะครับ หลังจากเขาก็นี่ครับกดหลังเขาไว้นะครับ กดหลังไว้แล้วก็ชั่นหลอดน้ำเสื้อไว้นะครับสั้นไว้สิเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ สุกก่อนเขาก็จะคอยนะครับมดลูกของเขานะครับ ก็จะคอยกระตุ้นก็บีบรัดเอาน้ำเชื้อเข้าไปเองนะครับ พี่น้องก็ ขันมันไหลแห้งเขาก็ตำหลอดลงนะครับลดหลอดลงจังซี่นะครับขันเท่าไหลเขาก็สั้นขึ้นจังซี่นะครับเอา นะครับ อันนี้คือวิธีการกระตุ้นนะครับ มือกดหลังไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ สังเกตเบิ่งครับพี่น้องหลอดสิค่อยนะครับน้ำเชื้อสิค่อยไหลเข้าไปหลอดมันก็จะเริ่มนี่ครับแฟบเขานะครับ นี่นะครับ สังเกตเบิ่งหลอดครับ หลอดน้ำเชื้อจะเริ่มนี่ครับนะครับ นะน้ำเชื้อก็ไหลเขาแห้งนี่ครับมันก็จะกระชอกมากนะครับ พี่น้อง ก็ตำหลอดลงก่อนนะครับ ตำหลอดลงก่อนนะครับเพื่อบ่ให้น้ำเชื้อไหลเร็วเกินไปนะครับ ถือว่าสุกรนิ่งนะครับถือว่าติดสัด นะครับได้เต็มที่แล้วมื้อนี้นะครับพร้อมที่ผสมพันธุ์เต็มที่แล้วนะครับพี่น้อง เอา อันอากาศมันอันนี้ก็เท่ากับถอดออกมาก่อนแล้วก็ไล่อากาศให้มันอันนี้นะครับเราค่อยเสียบเข้าไปใหม่ โอ้หลุด อันนี้ก็หลุดนะครับบ่ทันหมูยางก่อน พลาดนะครับ ทำไม โอ้ย <laughs> ครับ ส่งแน่โอ้ยเนาะ
ตรงตรง
ทาให้น้ำเชื่อไหลจนบดหลอดนะครับพี่น้องนี่ครับกันล่องเบิ้งครับ ว่ายากครับว่ายาก ว่ายากครับสำหรับวิธีการผสมเทียม ครับ นี่ครับน้ำเชื่อเริ่มไหลลงไปแล้วนะครับ ก็จะเบิดหลอดแล้วก็ทาให้มันไหลลงไปจนเบิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะฆ่าเดือยโฟมไว้นะครับให้เขา หลุดออกเองนะครับพี่น้อง วิธีการนะครับเขาก็นะครับเอาถุงพลาสติกมามัดไว้นะครับพี่น้อง พับหลอดนี้ไว้ถุงพลาสติกมามัดนะครับนี่ครับ หักไว้อย่างสี่นะครับแล้วก็มัดถิ่มไว้ก่อนนะครับ เสร็จครับ